สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ทุกคนนะคะ မႂ်ႇသုင်ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องหอมท่าเดื่ออีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องหอมเองจะพาเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ FC ของน้องหอมทุกคนนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปที่บ้านของน้องหยกกันนะคะ ตอนนี้น้องหยกนะคะได้เสียชีวิตลงแล้วนะคะ ก็ได้เสียแล้วนะคะ ก็คือมีหลายๆคนนะคะที่ถามเข้ามาว่าน้องหยกเป็นอะไรนะคะ ทำไมถึงเสียหรือเป็นโรคอะไรนะคะ บางคนที่เพิ่งมาติดตามก็อาจจะยังไม่รู้นะคะ น้องหยกก็คือเป็นสาวน้อยนะคะ สาวน้อยผู้น่ารักคนหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นโรคไตนั่นเองนะคะ ป่วยเป็นโรคไตและต้องฟอกไตทุกๆ 1 อาทิตย์นั่นเองนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นที่น้องหอมมาแจ้งให้ทราบ เพราะว่าพี่ๆ FC ของน้องหอมนะคะ หลายๆคนมากก็ส่งเงินมานะคะ ช่วยเป็นค่ารักษายาให้กับน้องหยกนะคะ หลายครั้งมากๆเลยนะคะ ช่วยต่อชีวิตให้กับน้องหยกนั่นเองนะคะ และในวันนี้นะคะ น้องหยกก็ได้เสียชีวิตแล้วนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้น้องหอมเองจะพาเพื่อนๆพี่ๆทุกคนทางบ้านนะคะ เดี๋ยวเราจะไปร่วมงานศพของน้องหยกกันนะคะ แล้วก็จะเป็นครั้งสุดท้ายที่จะได้ไปหาน้องอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในวันนี้นะคะ มีพี่บีนะคะ จากกรุงเทพนะคะ ส่งเงินมา 2,000 บาทนะคะ เพื่อที่ให้ไปทำบุญนะคะ หรือว่าให้ไปให้กับพ่อกับแม่ของน้องหยกนั่นเองนะคะ 1,000 บาทให้มอบให้กับพ่อแม่นะคะ และอีก 1,000 บาทนะคะ ให้ทำบุญให้กับน้องหยกนั่นเองนะคะ แล้วก็ในวันนี้เดี๋ยวน้องหอมเองจะไปที่บ้านของน้องเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ ที่จะได้เจอกับน้องแล้วนะคะ บอกเลยว่าน้องน่ารักมากๆนะคะ แล้วเป็นคนที่พูดภาษาไทยเก่งมาก แล้วก็ป่วยแบบว่ายังไงอะ รู้สึกแข็งแรงอยู่นะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือได้เงินทุนค่ารักษายาจากพี่ๆ FC นะคะ แล้วก็ช่วยให้น้องฟอกไตได้หลายเดือนเลยนะคะ แล้วก็ล่าสุดที่น้องหอมไปหาน้องนะคะ น้องนี่คือหน้าตาดูสดใส แล้วก็ดูแข็งแรงขึ้นเยอะเลยนะคะ แต่ไม่คิดว่าน้องจะมาเสียไปเร็วขนาดนี้นะคะ ก็คือตอนแรกๆก็ตกใจเหมือนกันนะคะ ตอนที่ญาติหรือว่าญาติครอบครัวของน้องทักมาหาน้องหอมนะคะ ว่าน้องเสียแล้วอะไรเงี้ย ก็ตกใจเหมือนกันนะคะ คิดว่าน้องอาการดีขึ้นแล้วอะไรเงี้ยนะคะ แต่สุดท้ายนะคะ ก็น้องเสียแล้วนะคะ แต่เรื่องแบบนี้ทุกคนนะคะ เราไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่หรือญาติพี่น้องใครก็แล้วแต่นะคะ ต้องเข้าใจเพราะว่าเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องของธรรมชาติของมนุษย์นะคะ ต้องเกิดแก่เจ็บตายมันเป็นเรื่องของธรรมดานะคะ เรื่องธรรมชาตินะคะ เนาะ โอเค ตอนนี้เดี๋ยวน้องหอมเองจะไปที่บ้านของน้องหยกนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นนะคะ เพราะว่าจากที่บ้านน้องหอมไปที่บ้านน้องหยกก็คือใช้เวลาไกลเหมือนกัน บ้านของน้องจะอยู่ที่เมืองโกนะคะ เส้นทางไปท่าขี้เหล็กนั่นเองนะคะ และระหว่างทางก็จะไม่ถ่ายแล้ว เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านของน้องอีกทีหนึ่งเลยแล้วกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ ตอนนี้น้องหอมเองมาถึงที่บ้านของน้องหยกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเข้าไปข้างในงานนะคะ บอกเลยว่าคนเยอะเหมือนกันนะคะ มาเดี๋ยวน้องหอมจะพาเพื่อนๆพี่ทุกคนนะคะ เราเข้าไปทำบุญนะคะ หรือว่านำเงินไปให้พ่อกับแม่ของน้องหยกนั่นเองนะคะ มาค่ะ
ตอนนี้น้องหอมนำรถนะคะมาจอดอยู่หน้าบ้านของคนอื่นนะคะ ก็เดี๋ยวจะเดินไปที่บ้านน้องกันนะคะ ส่วนบ้านของน้องก็คือจะติดกับถนนใหญ่นะคะ รถเยอะมากเลยนะคะ และนี่ก็คือหน้างานศพของน้องหยกนั่นเองนะคะ ตั้งอยู่หน้าบ้านเลยนะคะ และนี่ก็คือเป็นพี่สาวของน้องหยกนะคะ ซึ่งขอบอกเลยว่าพี่สาวของน้องหยกมีกันหลายคนมากนะคะ ลูกของพ่อน้องหยกนะคะ มีกันหลายพี่น้องมาก แต่ส่วนมากจะเป็นผู้หญิงหมดเลยนะคะ แต่ไม่ทราบว่าพี่สาวคนนี้คือเป็นคนที่เท่าไหร่นะคะ ก็ออกมาต้อนรับน้องหอมนะคะ แล้วก็พาน้องหอมมาจุดเทียนนะคะ ให้กับน้องหยดเป็นครั้งสุดท้ายนั่นเองนะคะ และตอนนี้นะคะก็มีพ่อของน้องหยกนะคะ ออกมาทักทายน้องหอมและพี่พลด้วยนะคะ ก็ออกมาต้อนรับนั่นแหละนะคะ แล้วก็พ่อของน้องนะคะ ก็เล่าให้น้องหอมได้ฟังนะคะว่าน้องนะคะช่วงหลังนี้นะคะ พาไปหาหมอไม่ยอมไปเลย เพราะว่าน้องสงสารพ่อกับแม่นั่นเองนะคะ พ่อกับแม่พาไปหาหมอน้องไม่ยอมไปนะคะ และยาที่เหลือที่มีอยู่ก็น้องไม่ยอมกิน เพราะว่าน้องนั้นตัดสินใจนะคะ ที่จะจากไปจริงๆ จากบนโลกนี้ไปจริงๆนะคะ เพราะว่าสงสารพ่อกับแม่นั่นเองนะคะ และพ่อกับแม่นะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง เพราะว่าน้องเลือกที่จะไปแล้วนะคะ พ่อแม่ก็ตัดสินใจดีแล้วนั่นเองนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ ก็เป็นวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่พ่อกับแม่จะได้อยู่กับลูกนะคะ แล้วก็จะไปเผาลูกวันนี้แล้วนะคะ ตอนนี้นะคะพ่อก็พาน้องหอมเข้ามาในงานค่ะ แล้วก็เพื่อไปรับประทานอาหารนั่นเองนะคะ แต่ว่าน้องหอมเองขอขึ้นไปหาคุณแม่ก่อนค่ะ ขอไปทักทายคุณแม่ก่อนนะคะ แล้วก็ไปให้กำลังใจคุณแม่กันก่อนค่ะ ที่จริงนะคะ แม่ของน้องหยกคือมีโรคประจำตัวด้วยนะคะ ก็เป็นโรคเส้นเลือดสมองตีบนะคะ เพิ่งรักษาใกล้จะหายเองนะคะ และคุณแม่ของน้องนะคะ ไม่สามารถไปไหนได้นะคะ ก็นั่งอยู่กับเก้าอี้นะคะ เวลาจะไปไหนเดินไปไหนมาไหนมันก็จะทำให้เหนื่อยนะคะ ก็ลูกหลานของคุณแม่นะคะ ก็บอกว่าไม่ต้องไปไหนนะคะ ให้นั่งเก้าอี้รอต้อนรับแขกอย่างเดียวก็พอนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวกลัวว่าจะเป็นลมหรือสะดุดล้มในงานมันอาจจะดูไม่ดีนะคะ ก็เลยให้คุณแม่นั่งรอที่บ้านอย่างเดียวค่ะ หลังจากที่ไปทักทายคุณแม่นะคะ ก็ออกมารับประทานอาหารของในงานศพของน้องหยกนะคะ และในงานของน้องหยกนะคะ ก็จัดเมนูนะคะ เลี้ยงข้าวมันไก่ค่ะ แขกทุกคนที่มาก็ได้รับประทานข้าวมันไก่กันค่ะ บอกเลยว่ารสชาติอร่อยมากเลยค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะในงานนะคะบอกเลยว่ามีคนเยอะมากเลยนะคะแล้วก็คือแต่ละคนนี่คือน้องหอมกับพี่พลไม่รู้จักเลยค่ะไม่รู้จักใครเลยแต่ว่านั่งกินแบบแบบเป็นกันเองอยู่เหมือนกันนะคะก็มีพี่ๆของน้องๆญาติๆก็มาต้อนรับกันเหมือนกันนะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆของน้องๆด้วยที่มาต้อนรับเป็นอย่างดีเลยนะคะ ตอนนี้นะคะหลังจากที่กินข้าวเสร็จนะคะก็เดี๋ยวน้องหอมเองจะขึ้นไปหาคุณพ่อคุณแม่อีกรอบหนึ่งค่ะเพื่อที่จะนำเงินนะคะที่จะไปทำบุญนะคะให้กับพ่อกับแม่ของน้องหยกค่ะนะคะแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้เราขึ้นไปบนบ้านกันนะคะทุกคนตามมาเลยค่ะ
เนี่ยที่ว่าไอ้ไว้ในของเพื่อนน่ะ ตั้งใจดีๆเนาะน้องมันได้กล่าวก่อน อันนี้นี่เรื่องหนึ่งเงินตั้ง อันนี้นะคือซื้อตั้งหลุตั้งตั้งตั้งกันน้องน่ะอันนี้ตั้งกันน้องเนี่ยพออันนี้เป็นเงินตั้งคู่เลยทั้งว่าน้องใครน่ะ ในการเขียนแค่ไหน ตอนนี้นะคะน้องหอมเองกลับมาที่รถแล้วนะคะเดี๋ยวจะไปที่ท่าขี้เหล็กแม่สายต่อนั่นเองนะคะเพราะว่าวันนี้นะคะน้องหอมเองมีงานด้วยนะคะก็เลยอาจจะไม่ได้ไปส่ง ศพน้องนะคะที่ป่าช้ากับญาติครอบครัวของน้องนั่นเองนะคะวันนี้นะคะก็ได้มา หาน้องเป็นครั้งสุดท้ายนะคะก็รู้สึกดีใจนะคะแล้วก็ เป็นครั้งสุดท้ายที่จะได้เจอกันอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะน้องหอมก็ขอขอบคุณพี่บีนะคะจากกรุงเทพนะคะที่ส่งเงินมา ยังไงอะไปทำบุญด้วยกับน้องหอมนะคะ ก็ตอนนี้นะคะ เงินก็คือน้องหอมมอบให้กับทางพ่อกับแม่ของน้องหยกเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพี่บีบอกว่า 1,000 บาทให้พ่อกับแม่นะคะ และอีก 1,000 บาทให้ซื้อของแจกเด็กๆ หรือว่าทำบุญให้กับน้องนะคะ น้องหอมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวให้กับพ่อกับแม่ทั้ง 2,000 เลยดีกว่า เพราะว่าพ่อกับแม่นั้นเผื่อเขา สมมุติว่าถ้าเราซื้อขนมหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเผื่อว่าพ่อแม่เขาซื้อไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมันจะเยอะเกินนะคะ ก็เลยนำเป็นเงินให้พ่อกับแม่เลยดีกว่า พ่อแม่เขาจะได้แบบนำไปใช้อย่างอื่นได้นั่นเองนะคะ น้องหอมก็เลยเอาแบบยกให้พ่อกับแม่ทั้ง 2,000 เลยนะคะ แล้วก็เรื่องของน้องนะคะที่น้องเสียไปนะคะ เพราะพ่อแม่ก็คือพ่อแม่หรือว่าพี่น้องของน้องน้องนะคะ ก็คือได้ ทำใจกันอยู่แล้ว เพราะว่าน้องเป็นโรคที่แบบว่ามันไม่สามารถที่จะรักษาได้หายได้อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ส่วนน้องนะคะ น้องก็คือตั้งใจที่แบบว่าจะไปแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ คือ แม่น้องของน้องบอกนะคะว่าน้องอ่ะคือเตรียมตัวที่จะไปอยู่แล้ว แล้วก็คือแบบ ช่วงหลังๆนี้นะคะ ก็วันล่าสุดที่คือจะพาไปหาหมอแต่น้องไม่ยอมไปนะคะ แล้วก็น้องก็ยังบอกกับพ่อกับแม่บอกว่าที่จะไปหาหมอนี่มีตังค์ไหมอะไรอย่างเงี้ยคือแบบลูกอ่ะเป็นห่วงพ่อกับแม่ว่าไม่มีตังค์แล้วก็สงสารพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็น้องอ่ะศึกษามาดีในโรคของโรคไตนี่คือมันไม่มีวันที่จะรักษาได้หายได้ง่ายนะคะ และน้องก็เลยเลือกที่จะไม่ได้ไปหาหมอและยาที่มีอยู่ก็คือน้องไม่กินนะคะ น้องเลือกที่จะไปแล้วจริง ๆนะคะ พ่อกับแม่ของน้องบอกนะคะ และส่วนพี่สาวของน้องที่มีนะคะ บอกว่าได้มากดดูโทรศัพท์มือถือของน้องนะคะ บอกว่าในมือถือของน้องนะคะ ก็จะมีแต่คลิปนะคะ น้องศึกษาดูคลิปเรื่องของคนที่เป็นโรคไตนะคะ เยอะมากน้องน่าจะศึกษามาดี แล้วก็รู้ว่ายังไงมันก็ไม่หายแล้วนะคะ น้องก็เลยเตรียมตัวแล้วนะคะ แล้วก็วันที่น้องจะเสียนะคะ พ่อของน้องได้บอกว่าน้องได้ลาพ่อกับแม่ด้วยนะคะ ลาแบบว่าหนูจะไปแล้วนะอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าพ่อกับแม่น้องถามว่าจะไปไหนจะไปนั่งที่รถหรออะไรเงี้ยปกติคือน้องอ่ะจะนั่งอยู่กับที่ไม่ค่อยได้นาน น้องจะย้ายที่แล้วก็บางทีจะชอบไปนั่งอยู่ในรถ แล้วก็จะเอาหัวพิงรถแบบนี้ อย่างเงี้ยตลอดนะคะ ตอนนั้นวันนั้นที่น้องบอกกับพ่อแม่นะคะน้องพ่อแม่บอกว่าน้องเป็นช่วงประมาณ9 โมง 10 โมงตอนกลางคืนนะคะ แต่น้องบอกกับพ่อกับแม่ว่าจะไปแล้วนะอะไรเงี้ยแต่พ่อกับแม่ก็เลยถามว่าจะไปไหนนั่นแหละนะคะ แต่น้องก็ไม่ได้บอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็คือน้องได้เสียไปตอนประมาณ 10 โมง 10 โมงกี่นาทีไม่รู้นะคะ จะเป็นตอนกลางคืนนะคะ อันนี้พ่อของน้องเล่าให้ฟังนะคะ แต่พ่อกับแม่ก็คือแบบไม่ได้รู้สึกว่าเศร้าหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าน้องทุกข์ทรมานแค่ไหนนะคะ แล้วก็ตอนนี้น้องได้ไปแล้วก็ถือว่าน้องได้พ้น เวรพ้นกรรมแล้วกันนะคะ ที่น้องจะต้องมาทนทุกข์ทรมานอะไรอย่างนี้นะคะ ตอนนี้ก็ขอน้องหอมเนาะขอให้น้องไปสู่สุคติ แล้วก็ขอให้เป็นนางฟ้าอยู่บนสวรรค์นะคะ และปีนี้น้องของน้องก็คือเพิ่งอายุแค่ 25 ปีเองนะเพราะพ่อกับแม่ของน้องบอกนะคะ ประมาณนี้แหละนะคะ ในคลิปนี้ก็ ขอพักไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ ที่รับชมคลิปนี้และมาร่วมงานในวัน งานศพของน้องหยกนะคะ ทุกๆคนที่ดูคลิปนี้นะคะ ได้บุญกันทุกๆคนเลยนะคะ และสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวน้องหอมเองจะต้องไปซื้อของอีกแล้วนะคะ ไปที่ท่าขี้เหล็กกันอีกแล้ว เพราะว่างานอีกแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ